Utility already
Chamber โดน nerf แน่นอน
gravity well,
ยืนยันแล้วจากทางผู้พัฒนาเกม
Nightfall
Valorant เนื่องจาก
has to be like
บนเวที Master ถูก pro player หยิบมา
play just a tad Forsaken. He's already worked his way around.
ใช้เยอะเกินไป
Once again, yeah,
ทำไมถึงต้องโดน nerf และเหตุผลอื่นๆที่โดน nerf คืออะไร มารับชมไปพร้อมกันได้เลยนะครับ
Sound. Gonna one v five this thing. What do you think? No. Forsaken gets the ace.
เติม วี อาร์ Point ที่ร้าน RichMan Shop เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน ราคาถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียง Riot ไอ ดี และ Hashtag ในการเติม เพียงแอดไลน์ at RichMan Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ หรือเติมที่หน้าเว็บ richman shop dot com ได้เลย และทางร้านก็ยังเติมเกมอื่นได้อีกหลายเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apex Legends Mobile พับ จี Mobile หรือว่า อาร์ โอ วี skin ดีของมันต้องมีไม่เติมไม่ได้นะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับการปรับความสามารถและราคาของไอเทมต่างๆภายในเกม รวมถึงความสามารถตัวละครต่างๆภายในเกมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการ buff หรือว่าการ nerf นั้น เป็นสิ่งที่ควรกระทำและรับฟังเสียงผู้เล่นส่วนใหญ่อยู่เสมอ ไม่ใช่การเอาใจแต่ pro player นั้น คือการกระทำเพื่อให้เกมนั้นอยู่รอดต่อไป หรือว่าเกมไม่ตายนั่นเอง ตัวไหนโกงเกินไป ไอเทมไหนโหดเกินไป ก็จะถูก nerf เป็นเรื่องที่ปกติมากๆ และสำหรับเกม Valorant นั้น นอกจากการ buff และการ nerf ก็จะมีอยู่แค่สองอย่าง นั่นก็คือปืนและ agent คำถามคืออะไรคือเกณฑ์วัดว่า agent คนไหนควรโดน nerf แน่นอนครับ ผู้เล่นทั่วไปอย่างเราๆ เวลาตัวไหนโกงเกินไปนิดเดียว พวกเราก็คงไม่รู้ถึงความแตกต่างหรอกครับ เพราะว่าเรานั้นดึงความสามารถของตัวละครนั้นออกมาได้ไม่เต็มที่ แต่สำหรับ pro player หรือว่าผู้เล่นมืออาชีพนั้นจะเข้าใจความสามารถของตัวละคร หรือว่า agent ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี และพวกเขาสามารถดึงความสามารถสูงสุดออกมาได้ เพราะว่าพวกเขาคือมืออาชีพ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในเวทีการแข่งขันต่างๆ ถ้า agent ไหนเหล่า pro player นั้นหยิบมาเล่นมาก หรือว่า pick rate สูงๆนั้น ก็เป็นเกณฑ์ชี้วัดได้ว่า agent นั้นโกงเกินไปหรือว่า โอ พี เกินไปหรือไม่ และสมควรที่ agent นั้นจะถูก nerf หรือเปล่า และแน่นอนครับ ในทางกลับกัน agent ที่ไม่ถูกหยิบมาใช้ในการแข่งขันเลย หรือว่า pick rate น้อยมากๆ ก็เป็นตัวชี้วัดได้ว่า agent คนนั้นอ่อนเกินไป และสมควรที่จะถูก buff ก็เป็นได้ เหมือนเมื่อก่อนหน้านี้ครับ ที่มีกรณีของ Viper ที่กากมากๆ จนไม่ไหวแล้ว ไม่มีคนมาเล่นเลย จนต้องถูก buff ตอนนี้กลายเป็นสาวฮอตไปซะแล้วครับ ด่าน Breeze ด่าน Fracture นี่ไม่มีไม่ได้เลยและสำหรับ Chamber ในการแข่งขัน Valorant Master ล่าสุดที่ผ่านมา เหล่า pro player ก็หยิบ Chamber มาเกือบทุกตาเลยครับ เกือบทุกแมตช์จน pick rate ของ Chamber นั้น หรือว่า Daddy ของพวกเรา pick rate มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเอามากๆเลยนะครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ใน patch note สี่ จุดศูนย์เก้า Chamber ก็เพิ่งโดน nerf ไปเองครับ ที่ทำให้สกิล Trademark ราคาแพงขึ้น และเหลือเพียงหนึ่งชาร์จ เราที่เป็นผู้เล่นทั่วไปก็คิดว่าอ่อนลงเยอะแล้ว แต่สุดท้ายครับ เหล่า pro player ก็ได้พิสูจน์ให้เราให้เห็นแล้วครับว่า Chamber นั้นยังโหดอยู่ดี และเหล่าเว็บไซต์ชื่อดังก็ออกมาให้เหตุผลเพิ่มเติมแล้วนะครับว่า nerf แค่นั้นมันไม่เพียงพอ เพราะจุดเด่นจริงๆ ที่ทำให้ผู้เล่นมากมายเลือก Chamber ก็คือ Headhunter และ Tour de Force และถ้าจะให้พูดตามตรง ทั้งสองสกิลนี้เป็นสกิลที่แอบจะโกงกว่าปืนอื่นๆในเกม ที่มีความสามารถคล้ายๆกัน เช่น Sheriff หรือว่า Operator พอสมควร จากข้อมูลของ Valorant Wiki สกิล Headhunter ของ Chamber นั้น มีอัตราการยิงอยู่ที่ สี่ นัดต่อวินาที ซึ่งเทียบกับ Sheriff แล้ว และมี damage จากการยิงที่หัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เท่ากัน แต่จุดที่ทำให้ Headhunter เก่งเกินไปนั่นก็คือ ความเร็วในการสวมใส่อาวุธครับ Headhunter ใช้เวลาหยิบขึ้นมาและยิงได้ภายใน ศูนย์จุดสาม วินาที ซึ่งเร็วกว่า Sheriff ที่มีความเร็วในการสวมอยู่ที่ หนึ่ง วินาที นอกจากนี้ damage ของปืนยังเท่ากันทุกระยะอีกด้วยครับ ในส่วนของ Tour de Force นั้น มีความได้เปรียบกว่า Operator โดยมีอัตราการยิงอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นัดต่อวินาที สูงกว่า Operator ที่มีอัตราการยิงอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ต่อวินาที ก็คือสกิล Tour de Force ของ Chamber นั้น fire rate สูงกว่า Operator ถึง สอง เท่าเลยนะครับ นอกจากนี้ความเร็วในการสวมใส่ปืนก็ยังมากกว่าด้วยครับ เร็วมากกว่า Tour de Force มีความเร็วในการสวมใส่อาวุธอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหกเจ็ด วินาที ส่วน Operator นั้นความเร็วในการสวมใส่อาวุธอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินาที นอกจากนี้ Chamber ยังมีสกิล Rendezvous สามารถหนีออกจากตำแหน่งที่อันตรายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้เล่นสามารถเล่นในจุดที่อันตรายที่สุดที่ศัตรูคาดไม่ถึง และกลับไปยังตำแหน่งที่ปลอดภัยในเวลารวดเร็วหลังจากที่เขา kill ได้หนึ่งตัว และยังมีสกิล Trademark ที่ถึงแม้จะถูกปรับลงให้เหลือหนึ่งชาร์จ แต่นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับการป้องกันศัตรูไม่ให้เข้าข้างหลังได้ และด้วยเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดทำให้ไม่แปลกใจเลย ที่ agent รายนี้ได้รับความนิยมสูง แม้ว่าจะเพิ่งโดน nerf มา เนื่องจากว่าความสามารถในการจัดการศัตรูอย่างรวดเร็วของเขา และความคล่องแคล่วของเขานั้น ยังตอบโจทย์ผู้เล่นและโปรส่วนใหญ่ ซึ่งก็หวังว่าการปรับครั้งหน้าของ Riot นี้ จะสามารถลดความสามารถพวกนี้ลงได้บ้าง เพื่อที่ว่า agent ตัวอื่นจะได้มีโอกาสได้เฉิดฉายมากกว่าเดิม นี่คือเหตุผลที่ Chamber ควรจะต้องโดน nerf นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อก้าวเข้าสู่การแข่งขัน Valorant Champion ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ถ้าทาง Riot ยังไม่ nerf Chamber บอกเลยครับ ได้เปลี่ยนชื่อรายการจาก Valorant Champion เป็น Valorant Chamber แน่ครับ ทีนี้เราก็ต้องติดตามอัปเดตกันต่อไปครับว่าทางผู้พัฒนาเกมนั้นจะ nerf Chamber ออกมาในรูปแบบใดมากแค่ไหน และจะปรับ buff nerf agent คนอื่นๆด้วยหรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่าสำหรับ Chamber นั้นควรโดน nerf หรือไม่ คิดว่าโหดเกินไปหรือเปล่า หรือว่าพอเถอะไม่ต้อง nerf แล้ว ผมยิงไม่แม่น ทุกวันนี้เล่นก็เหมือนจะไม่มีสกิลใช้อยู่แล้ว แสดงความเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะครับ ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับวันนี้ ผม BoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Oh, what a beautiful sound. What a beautiful sound. Gonna one v five this thing. What do you think? No. Forsaken gets the ace.
Our first ever.